จริงๆแล้วฟันของลูกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่า อยากที่จะให้เด็กเนี่ยมาเช็คตามระยะเวลาที่กำหนด เพราะว่าเด็กเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องการกินขนมหวานแล้วก็ไม่ได้แปรงฟันหรือก็อาจจะแปรงฟันไม่ถูกต้องแต่หลังจากมาเช็คแล้วเนี่ยไอ้ฟันลูกที่เราคิดว่าไม่มีปัญหาเนี่ยก็ปรากฏว่าคุณหมอก็พบว่ามีรูอยู่ข้างในฮะก็เป็นฟันผุอยู่หลายรูเหมือนกันคุณหมอก็ได้อุดให้ก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเด็กคนอื่นด้วยนะครับ แต่เราไม่ทราบหรอกฮะ เด็กส่วนใหญ่แล้วกลัวคุณหมอฟันนะฮะเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็จะมีเสียงดังมีความแหลมคมเป็นเหมือนมีดเหมือนอะไรที่จะมาแทงเข้าปากเขาเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกสถานที่ที่ ดีที่สุดให้ลูกแล้วเนี่ยก็คงจะมีปัญหาในระยะยาวทราบว่าทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเนี่ยมีคุณหมอทันตกรรมเด็กโดยเฉพาะก็เลยพาเด็กๆมาทำความรู้จักคุณหมอซึ่งคุณหมอก็ใจดีนะฮะเด็กๆก็รักคุณหมอทุกคนก็นับว่ามาไม่ถูก มาได้ถูกที่อ่ะได้ถูกที่อ่ะครับครับ น่าสนใจมากครับคือว่าหลังจากที่เด็กๆมาพบคุณหมอแล้วนะครับช่วงแรกคุณหมอเขาก็จะยังไม่ได้ทำฟันให้ลูกเลยนะครับคุณหมอก็จะทำความรู้จักก่อน ก็คิดว่าน่าจะทำให้เด็กเนี่ยคุ้นเคยก่อนแล้วเด็กก็สามารถที่จะขึ้นมานั่งเล่นบนไอเตียงตรวจของหมอฟันโดยที่ไม่กลัว ก็หลังจากครั้งสองครั้งแล้วปรากฏว่าเด็กร้องที่จะมาหาหมอฟันฮะ นะฮะไม่ได้กลัวอย่างที่เราคิดเลยนะฮะเด็กอยากจะมาหาคุณหมอ คุณหมอฟันเก่งฮะ ก็ทุกครั้งแล้วเนี่ยเรามักจะมีความกังวลมีความห่วงว่าลูกเนี่ยจะสามารถทำอะไรในปากได้เป็นระยะเวลานานหรือเปล่านะครับก็คิดว่าก็ทุกคนคงจะห่วงกังวลจุดนี้ก็ ปรากฏว่าลูกทั้งสองคนเนี่ยก็สามารถที่จะนอนให้คุณหมออ้าปากให้คุณหมอทำฟันได้อย่าง smooth นะฮะเรียบร้อยทุกครั้ง แล้วก็ พอนัดครั้งไหนก็ร้องให้พามาครับก็ประทับใจครับ อย่างที่บอกไปแล้วก็คือว่าปัญหาเรื่องฟันของเด็กเนี่ยบางทีเรามองไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ในช่องปากแล้วเด็กก็ไม่เคยอ้าปากให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะครับ พอพามาตรวจก็จะพบปัญหามากมายนะครับถ้าเกิดว่าเราละเลยเนี่ยลูกก็อาจจะมีฟันผุฟันหลอฟันดำๆที่เราเคยเห็นกันทั่วไปเนี่ยนะครับเด็กก็จะไม่สามารถจะเคี้ยวอาหารได้และบางทีรูปหน้าก็จะผิดปกติไปเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะพาเด็กเนี่ยมาหาคุณหมอฟัน ที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเนี่ยคุณหมอฟันเด็กเนี่ยทุกคนผมว่าแกมีความรักเด็กครับจุดนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณหมอฟันเด็กจะต้องมี แล้วก็ สามารถที่จะแสดงความรักให้เด็กจนเด็กเชื่อใจแล้วเด็กก็สามารถที่จะทำฟันได้โดยไม่มีอุปสรรคอะไรเลยครับ ก็เชิญชวนให้คุณพ่อคุณแม่มาโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาครับ
น้องลูกตาลค่ะ
น้องลูกแก้วค่ะ
ก็บางครั้งคุณหมอก็จะให้มาตรวจฟันทุก6 เดือนค่ะ คุณหมอก็ให้เคลือบฟลูออไรด์แล้วก็ดูฟันว่าผุหรือเปล่าค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอรัตนาค่ะ ก็ใจดีค่ะ หนูอยากเชิญชวนเพื่อนๆให้มาทำฟันที่โรงพยาบาลพญาไท เพื่อไม่ให้ฟันของเรา ผุแล้วก็ให้ฟันของเราสะอาด คุณหมอรัตนาใจดี น่ารักแล้วก็เก่ง เพื่อสุขภาพฟันที่ดีของเรานะคะ
มีหินปูนนะคะ แล้วก็ฟันผุค่ะเล็กนิดเล็กน้อย ก็ขูดหินปูนเคลือบฟลูออไรด์เหมือนกันค่ะ ไม่เจ็บค่ะ ไม่ทานของหวานค่ะ ถ้าทานเสร็จก็ต้องแปรงฟัน บ้วนปากขัดไม้ขัดฟันนะคะ หนูอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่ไม่กล้าทำฟันนะคะ มาทำฟัน คุณหมอจะบอกว่าเราเป็นอะไรบ้างและให้รักษาฟันยังไง คุณหมอใจดีค่ะ ไม่เจ็บเลยเวลาทำฟัน ฟันยังสะอาดค่ะ ก็เลยว่าอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำฟัน เพราะคุณหมอไม่ได้ทำให้ฟัน ไม่ได้ทำให้เราเจ็บค่ะ